หญิงเราดิ้ง มีความหมาย เหมือนมวล ดอกไม้ เป็นมัด คนใช้ ใจ บรรจงจัด ทำความสะอาด สะอ้าน การ วางตัว ของสตรี สำคัญข้อนี้ ยิ่งนัก เราเปรียบผูกเป็นที่ ปัก ต้องให้เป็นหลัก เป็นฐาน ถ้าแก้วเราแตกเสียแล้ว ใคร จะเก็บแก้ว แจกัน โหทำไมเปลี่ยนชุดเร็วจังเลย
วันนี้รับบทบาทโดยวันเพ็ญครับ
โอ้โหพี่อะ
ทำไม
มาทีไรก็มีชุดใหม่ๆมาตลอดและชุดสวยๆทั้งนั้นเลย
อ้าว ได้หรอก
วันเพชรเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีอะไรพี่
มีข่าวร้ายจะมาบอก
ข่าวร้ายอะไร
ตอนนี้ไอ้ไพวันมีเมียใหม่แล้ว
โถเอ้ย
นี่ควาย เอาอะไรมาพูด
ถ้าพูดเรื่องอื่นฉันพอจะเชื่อแต่เรื่องเนี้ยฉันไม่เชื่อเด็ดขาดเพราะฉันเอาไว้ใจพี่ไพวันมาก
เป็นเรื่องจริงตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ที่วัดไก่ไพวันชื่ออีแจนลูกจีนขายก๋วยจั๊บจานละ7 จีอยู่ตลาดจอกแจกจอแจ๊
ขายก๋วยจั๊บด้วย
พี่เชื่อเหรอ
ถึงว่าไงไอ้ไพวันตอนเที่ยงชอบเอาก๋วยจั๊บมาให้เรากิน
นั่นแหละ
เออใช่จริงๆด้วยพี่ไพวันชอบเอาก๋วยจั๊บมาให้ฉันกิน
ใช่
พี่มันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
ไปเลยไปเลย
ไอ้ไพวันอยู่ไหน
ไม่ยอม
อยู่
ไม่
ฉัน
กำลัง
ยอม
จะทำยังไงดีเนี่ย
มากำลังมา
ด้วยความโมโหความหึง
พี่ไพวันอยู่ไหน
ฮะ
ไพวันอยู่ไหน
เมื่อกี้นี้มันคุยกับอีแจนลูกจีนอยู่ที่วัดน่ะไม่รู้อยู่ไหน
เพิ่งคุยกันมาด้วยเหรอ
วันเพ็ญ
ถ้าเจอหน้านะ
วันเพ็ญ โอ้โห
แหม สวัสดี
อยู่นี่เองเหรอ
เฮ้ยใจเย็นให้ใจเย็นเรื่องมึงฟังกูก่อนดิ
แสดงว่าต้องเพิ่งไปคุยกับอีแจนมาแน่ๆเลย อารมณ์เสียใส่ฉันทำไม
เฮ้ยใจเย็น
จะขอร้องด่าแม่ตัวดี
เออด่าเลย
มาทำอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่
ไม่ต้องมาพูดมากมาแฉฉัน
ทำไม่ถูก
เพิ่งไปคุยกับแจนมาสิ
เสียแรงที่พี่ไว้ใจ ช่างทำกันได้โฉมชิม มาแต่งตัวซะสวยก็ คงมารอไอโอลูกตาอิน
ไร้สาระ
ใช่ไหม แต่งตัวซะสวยแต่งตัวใหม่
แหม พอเจอหน้าฉันแล้วทำให้อารมณ์เสีย นี่หรือผู้ชายเจ้าชู้แอบมามีคู่น้องใหม่ มาลืมรักเรามาสิเสียดายมันเป็นไฉน พอสามสิ่ง แหมมายืนเชอ
โอ้เฮ้ย
จึงคอแงน
อย่า
หรือมาคอยอีแจนลูกจริงทำไม
เฮ้ยอย่า
กลัวเหรอ
เฮ้ยอย่า
ยัง น้อย เพิ่งจะรู้ อ๋อถึงว่าน่ะเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยซื้อนู่นซื้อนี่ใหม่ มีแฟนใหม่ใช่ไหม ฮะ มีแฟนใหม่ใช่ไหม
เอาอะไรมาพูด
ไอโอเนี่ยมันคงรวยไอไพวันน่ะมันสู้อะไรไม่ได้
นี่
ไม่นึกเลยนะ
ไม่ต้องมาเฉยไฉแล้วก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องด้วยคงแสดงว่าไปคุยกับอีแจนมาหน้าตาก็คงจะอารมณ์ดีพอมาเจอฉันแล้วก็มาเอะอะโวยวายแบบนี้ใช่สิฉันว่าไม่สวยฉันว่าไม่ผอมและฉันก็ไม่ขาวเหมือนอีแจนลูกจีนขายก๋วยจั๊บนี่
เดี๋ยว แจนไหน
อีแจนที่ขายก๋วยจั๊บอะ
แจนขายก๋วยจั๊บ
ใครไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้จัก
เดี๋ยวใครเป็นคนบอกใครเป็นคนบอกวันเพ็ญ
ก็เพื่อนพี่อะสิ น่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
มานี่เลย
น้องดี
เจ้าดีตายของนะ อะไร
มึงเคลียร์ให้รู้เรื่องเลย
อะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอวันเพ็ญก่อน
โอ้ยมึงอย่างเงียบเดี๋ยวหาว่าลิเกเลิก
จะได้ไม่เงียบ
ว่าไง
เออ
ไอ้นี่เป็นคนบอกใช่ไหม
ใช่พี่คนนี้แหละเป็นคนบอก
มึงมาบอกว่ากูไปมีแฟนใหม่
อะไร ใช่
ชื่อแจนขายก๋วยจั๊บอะไรอ่ะ
ลูกจีน แต่ลูกจีนขายก๋วยจั๊บอยู่ตลาดจอแจ็คจอแจ
นี่มึงมาพูดกับแฟนกูแบบนี้เหรอเนี่ย วันเพ็ญ
ไม่ใช่
ฟังให้ดีก่อนพี่ไม่ได้มี
เดี๋ยว เชื่อไง
ก็เชื่อนะสิ
โอ้นี่มันเป็นเชื่อเลย
มันไม่เชื่อดิไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ไงล่ะ
โอ้มึงเชื่อไหมชีวิตนี้ขนาดตัวกูเองยังไม่เชื่อตัวกูเองเลยไม่เชื่อกันเนี่ยนะ
อ้าว นี่ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
นี่มึงล้อเล่นเหรอเนี่ย
กูแย่เล่น
เห็นไหมมันบอกมันแย่เล่น
น่ะเห็นไหม
แต่เธอสิไอโอเนี่ยคือใคร
โออะไร
ไอโอไอนู่นเล่าให้พี่ฟัง
ใคร
มีแฟนใหม่ชื่อไอโอลูกตาอินขายโอ่ง
ไอโอลูกตะอินขายโอ่ง
ใช่
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
พูดให้ชัดพูดให้ชัดไปจัดการเลย
จ้ะ
นั่งดีๆไอ้ห่ากางเกงในก็ไม่ใส่ อุ้ย
ตัวดี
อะไร
เอาอะไรไปบอกแฟนฉันว่าฉันมีแฟนใหม่ไอโอลูกตะอินคือใครไหนพูดมาสิ
ใครพูด
พี่ไง
ใครบอก
แฟนฉันบอก
ใครบอกมึงอ่ะ
ก็มึงเล่าให้กูฟังไง
กูเล่าเหรอ
ไอโอลูกตาอินขายโอ่งมันบอกรวยมากเลย
เออใช่เอาเรื่องไอ้รวย
ใคร
ก็บอกเป็นแฟนใหม่ไง
ใคร
ใครวะ
ไหนแฟนไหนฉันไม่ได้มีใหม่ซะหน่อย
ไหนอ่ะ เออก็ไม่มีดิ
อ่ะแล้วมึงพูดอะไรตอนแรกมึงพูด
อ้าว
กูบอกว่าไง
มึงบอกว่าวันเพ็ญมีแฟนใหม่แล้ว
เออ
ชื่อไอโอลูกตาอินขายโอ่ง
บ้านอยู่ปากอ่างด้วย
เออนั่นแหละมึงพูดอย่างนี้
เออนั่นแหละใช่กูพูดดิ
ใครล่ะ
แล้วใครอ่ะ
ใครล่ะ ฉันไม่ได้มีแฟนใหม่นี่แล้วเอาอะไรมาพูด
มีไหมล่ะ
ทำไมเป็นคนขี้โกหกขนาดนี้พี่เลิกคบเลยนะเพื่อนสองคนเนี้ย
ใครเป็นคนขี้โกหก
พี่ไง
กูขี้ลงคอหาดเลยล่ะ
นิสัยไม่ดีเลยทำให้แฟนเขาทะเลาะกัน
รู้ได้ไงว่านิสัยไม่ดี
ก็พี่มาโกหกแบบนี้ได้ยังไง
เธอเคยคบฉันเหรอเธอรู้ว่าฉันนิสัยไม่ดีฮะ
ไม่เคยคบไม่อยากคบโจ๊กไม่อร่อย
อะไรนะ
โจ๊กไม่อร่อยหรอก
เฮ้ยฉันก็ไม่อยากคบเธอหรอกยังไม่ถึงฤดูผสมพันธุ์หมู
แม่ควายมึงชอบว่า
กูว่า
น้องสาวกูนะ
วันเพ็ญ
กูไม่ได้ว่าน้อง กูพูดถึงตัวกูเอง
อ๋อ
มึงอย่าว่าน้องสาวกูนะ
พี่อยากจะลองใจเองสองคนว่าเองรักกันจริงหรือเปล่า
ใช่
แต่เองก็รักกันเองก็ไม่ได้มีใครเองก็ไม่ได้มีใครอย่าโกรธพี่เลยนะล้อเล่นนะ
ไม่ลองใจทำไม ฉันน่ะไม่มีแน่ๆแต่พี่ไพวันนะฉันไม่เชื่อหรอก ไป
ไม่เกี่ยวกับมึงแล้วพี่
นะ โอ้ยอดหญิง ขวัญมิ่งเมือง
แหมเมื่อกี้จะตบเรา
เจ้าอย่าโกรธแค้นเคืองที่ไปด้วยเรื่อง ในได้กัน ที่อุตส่าห์มางอ แสนงอนเสียจริงนอนนั้น ยิ้มหน่อยนะจอมขวัญขอให้ดีกันเถิดนะชื่นใจ
อย่ามาง้อ ขอคืนดี จะไม่เชื่อว่าดีขอพอกันทีนับแต่นี้ต่อไป จุดธูปกราบกรานสาบานพระผู้เป็นใหญ่ แม้นเกิดชาติไหน ขอให้ห่างไกลชายร้อยมันยา
น้องจงแจ้ง จะระแวงสิ่งใดแล้วนะ
แม้หน้าอีกครั้ง
เฮ้ย ทำไมเอ้า
แม้ทำเป็นหน้าตาย
โปรดจ คืนดี
อุ๊ยไม่ดีด้วยง่ายๆ
งั้นพี่ขอตายใจร้าย
ถ้าตายเสียได้ก็ดี
ถ้าอย่างนั้นน้องมองหน้าพี่ก็ไม่เมตตาขอลากันที
จะลาน้องไปไหนนี่
ไม่รู้ไม่ชี้
งั้นไปก็ไป
งั้นพี่ไปโดดน้ำ
น้ำคงไม่ไหลกลับ
ไปให้รถไฟทับ
อุ้ยทับแล้วเสียวใจ
ผูกคอใต้ต้นไม้ใหญ่
เลือกตายซะให้ดีๆ
งั้นพี่ดื่มยาพิษ
พิษมันคงนิดหน่อย
เอามีดเชือดคอย
ใจน้อยจริงนะพี่
แต่อยากไม่รักพี่ จึงต้องขอลา
อุ๊ยน่าสงสารจริง
ตายแล้ว
งั้นยิงอภัยให้พี่
ยิ้มนิด คนดี
แม้ดูสีหน้าปล่อยให้ตาย
ถ้าน้อง ไม่แน่นาย พี่ขอตาย แนบตักนางเอ๋ย
เมื่อรักเข้าใจในรัก วันเพ็ญกับไพรวัลย์นั้นมีความรักกันมาหลายปี
รักฉันหรือเปล่า
รักพี่
รักฉันหรือเปล่า ถ้ามีใครนะรู้ไหม
จ้า